Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงตลอดปี 2566 ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกรนะคะ ไปดูกันเลยว่าในเรื่องราวนะคะ โดยรวมภาพรวมของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภจะเป็นอย่างไรสำหรับ ราศีมังกรนะคะ นี่คือ 8 เหรียญ สถานการณ์ด้านการงานการเงิน เป็นไปด้วยดีนะคะ มาเรื่อยๆ 9 ถ้วย ความสุข 10 ดาบ การจบ กับอะไรที่เป็น toxic การจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ต่อเนื่องเลยนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ในชีวิต Hangman การอยู่กับตัวเองเพื่อการตื่นรู้ Devil 7 ไม้ The Magician 9 เหรียญ และ 3 ไม้เท้า โอเคสำหรับเรื่องราวนะคะของชาวมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ย ชาวมังกรจะมีสถานภาพทางด้านการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตว่าเรื่องการเงินเนี่ยจะมีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้ขาดเลยทีเดียว ถึงจะมีการขาดบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ คุณก็จะสามารถต่อสู้ฝ่าฟันไปได้นะ จนในที่สุดเนี่ย นะคะ คุณก็จะสามารถที่จะ มั่นคงนะคะ จะมีช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าการเงินของเราเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ถึง9เหรียญเนี่ยแบบว่า เยอะมากนะคะ ที่คุณจะได้ครอบครองในเรื่องของทรัพย์สินนะ บางคนก็อาจจะได้มีในเรื่องของอสังหานะคะ มีบ้านมีรถใหม่อะไรแบบนั้นด้วยซ้ำไปนะคะ ความสุขมีมา ตลอดเรื่อยๆนะเนี่ย9ถ้วยนะคะ เป็นความสุขความเบิกบานใจที่บางทีคุณอาจจะได้รับอะไรที่มากกว่าคนอื่นๆเขานะ อย่างเช่น การที่ มีมากกว่าคนอื่นนะคะ มีบ้าน2หลัง มีรถ2คัน หรืออะไรแบบนั้น นะคะ คุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของการที่จะ มีเรื่องปัญหาค่าใช้จ่ายในบางครั้งเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องเคลียร์สะสาง ซึ่งหนี้สินนะคะให้หมดไปนะ แล้วก็ เป็นสิ่งที่คุณจะสามารถเรียกหานะคะ มันได้อีกนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินนะ แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องของการรอคอยบ้างสถานการณ์โดยรวมเนี่ยเหมือนสิ่งที่คุณ กำลังรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสนะที่จะได้ ประสบความสำเร็จนะคะ ได้พบเจอกับสิ่งที่รอคอยนั่นเอง ในเรื่องของ การงานนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะมีคนที่เล็งเห็นความสามารถของคุณนะคะ ความรู้ความสามารถที่คุณอาจจะไปเพิ่มเติมมานะคะ ในเรื่องของทักษะ skill ต่างๆ อะไรแบบนั้น นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ขยับขยายงานใหม่ๆได้ด้วยนะคะ ใครที่ไปเรียนต่อเพื่อ การที่จะพัฒนานะคะ เพิ่มความรู้นะคะ เพิ่มคุณวุฒิในเรื่องของการทำงานเนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มาด้วยแบบ ความอะไรล่ะ เรียกว่าเป็นผู้ทรงภูมินะคะ เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถสมนะกับหน้าที่ตำแหน่งที่จะได้รับนั่นเอง แล้วก็จะมีการต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้างนะ จะพูดถึงว่า คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในเรื่องของการแข่งขันนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าคุณ พร้อมที่จะต่อสู้กับมัน พร้อมที่จะแข่งขันนะ หรือคุณอาจจะเข้าไปอยู่ใน บรรยากาศของการสอบแข่งขันก็ได้นะคะ การสอบแข่งขัน ถ้าคุณตั้งใจพยายามอย่างเต็มที่เนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ ชัยชนะ ได้รับการคัดเลือกในการแข่งขันนั้นๆ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็อย่าลืมในเรื่องของการงาน <coughs> ถ้าหากคุณมีการจบ ลงในเรื่องของการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นอะไรที่เราอยู่ไปแล้วมันก็ รู้สึกทุกข์ทรมานทนกับมันมานานอะไรเงี้ย บางทีการจบก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หาสิ่งที่เป็น passion ของเรา นะคะ นี่ก็คือ Page of Wands นะ คนที่ จะมาพร้อมกับ การเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่ทำด้วยใจรัก ถ้าคุณทำด้วยใจที่แบบว่ารักมี passion กับมันแล้ว ความสำเร็จก็จะอยู่ในมือคุณอย่างแน่นอนนะคะ ที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นอย่าง คนที่มีความพร้อมนะคะ คนที่มีวุฒิภาวะนั่นเองนะ ส่วนในเรื่องราวนะคะของความรักเป็นยังไง <coughs> ในเรื่องราวของความรักน่าจะมีคนที่จะเข้ามานะคะสำหรับคนโสดเนี่ย คนที่โสดมานานก็จะมีคนมาขายขนมจีบคุณนะคะ อยากจะสม่ำเสมอในความสัมพันธ์กับคุณอะไรแบบนั้นนะหรือใครที่เพิ่งจบตัวไปกับความรักที่แสนจะทุกข์ทรมานมานานนะคะ ก็จะได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ คุณจะได้ เหมือนกับว่าได้ อยู่กับตัวเองจนตกผลึกว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร มีการตื่นรู้บางอย่างว่าบางครั้งนะคะ การที่เราหันกลับมารักตัวเองนะคะให้คุณค่ากับตัวเองมากๆแล้วก็สกรีนคนที่จะเข้ามาในชีวิตซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีทั้งคนที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึก toxic อะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้อง กันออกไปนะคะดูเหมือนว่าคุณจะมีภูมิคุ้มกันในเรื่องนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วแบบไม่เข้าท่าคุณก็จัดการออกไปเลยนะคะบล็อกออกไปหรืออะไรแบบนั้นนะแล้วก็อาจจะมีคนเก่าคนใหม่เข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณได้เรียกว่า เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ก็แล้วกันเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ก็เลยมักจะมีคนที่ก็อยากจะเข้าหาคุณนะอะไรแบบนั้นนะคะคนที่อยู่ไกลจากคุณรักที่มีระยะทางไกลนะคะความเป็นต่างชาติ ต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะคนที่เขาอาจจะอะไรล่ะนำมาซึ่งบางทีเรื่องของความรักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะแต่ดูถ้าคุณก็คงจะปกป้องตัวเองได้ดีอยู่พอสมควรนะคะ สำหรับเรื่องความรักนะ คนที่มีคู่แล้วก็เหมือนกับ ก็สามารถที่จะ ประคองกันไปได้นะคะในปีหน้านะก็ผ่านอะไรที่ ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันนะคะมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เหมือนกับ เราจะต้อง สร้างความเข้าอกเข้าใจกันให้มากหรืออะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ มีความใจเย็นนะคะที่จะ รอระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะในการที่เราสองคนจะปรับตัวเข้าหากันได้มากขึ้นอะไรแบบนั้นนะ เอาละนี่ก็คือในเรื่องของ การงานการเงินความรักนะคะ ในเรื่องของ สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะสุขภาพเนี่ย บางทีก็อาจจะต้องดูแลมากหน่อย นะคะในเรื่องของสุขภาพนะถึงเวลาที่ต้องตรวจเช็คอะไรก็อาจจะต้องไปตรวจเช็คดู นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ โชคลาภ จริงๆแล้วโชคลาภเนี่ย น่าจะมีมาจากเรื่องของ ทรัพย์สินนะคะหรือว่าในเรื่องของทรัพย์มรดกหรืออะไรแบบนี้นะคะก็มีความเป็นไปได้ โชคลาภจะมาในรูปแบบของ <coughs> ความสามารถในตัว จากตัวคุณเองนะคะมากกว่าแล้วก็ถ้าคุณต้องการโชคลาภลอยอะไรแบบนี้นะที่ฟ้าประทานมามันต้องผ่านมาจากการที่คุณ อาจจะต้องไป ทำสมาธิ ทำนั่งวิปัสสนาอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ส่งผลที่จะให้คุณได้รับโชคลาภหรือว่าคุณได้รับโชคนะคะจากแดนไกลจากต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะเอาละนี่ก็คือ ภาพรวมนะคะ ของชาวมังกรปี 2567 นะ ก็โดยรวมนะคะ การงานก็มีโอกาสเติบโตขยายนะคะ มีเรื่องงานใหม่ๆเข้ามานะ การเงินก็ มีรายรับที่ดีนะคะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ มีการ อาจจะมีเรื่องของการลงทุนเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ ความรักเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ มีโอกาสขยายครอบครัวนะ แต่ที่ต้องระวังก็คือบรรดา อาจจะมีใครอยากจะเข้ามาเป็นความรักซ้อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าไปกังวลมากนะ แล้วก็สุขภาพอาจจะต้อง ดูแลเพิ่มสักนิดนึงนะคะ แล้วก็โชคลาภ ก็มีโอกาสมีโชคลาภเป็นระยะเหมือนกัน นะคะ นี่ก็คือโดยภาพรวม คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองนะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวก็ได้ คอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นที่คุณต้องการให้อยู่ในชีวิตคุณได้เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ